ไม่ต้องกลมนะกลมตาเลยฮึ่มเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นอื่มมันมากลมเห็ดกูซูกูซูอยู่นี่เตี้ยเตี้ยนี่ปากเห็ดมองปากมันนี่ฮึ่มเขียดนี่ ทานก๋วเตยะกินเลยกินให้มันหมดเลยทานอื่นไม่กินหรอกกินหมดเลยอ๋ันไม่กินหรอกเอามือมาสิเอามือมาสิเอามือมาตีมือมันเนี่ยมือปุ้มๆเนี่ยเร็วๆเอามือปุ้มๆมาเอามือมาเอามือมานั่น มันมันสูบอ่ะเอ้ผู้เอาหน่อยเนี่ยผู้เอาหน่อยมันสูบอ่ะอืมมันสูบออมันหัวบมันเขียดแล้วมันกล่ว่าหัวบอมันเขียดแล้วมันกล่ว่าหัวบ ปัญหาตีมูหอหัวเฮ้อเจ้าเขียนเราบ่ไม่ <c oughs>